ฮัลโหลค่ะแม่
พรุ่งนี้แม่จะจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ JPC Restaurant นะลูก ลูกอยากไปด้วยไหม
แม่คะ แต่ว่าหนูอะเพิ่งทำงานได้วันแรกเองอะหนูอยากตั้งใจทำงานให้ดีก่อน หนูคงไม่มีเวลาไปหรอกค่ะ
โถนุ่น พรุ่งนี้แม่ก็จะซื้อบริษัทนี้แล้ว มาเถอะนาแม่คิดถึง
งั้นหนูขอพาทัดไปด้วยได้ไหมคะ
แล้วเขายังไม่รู้ใช่ไหมว่าลูกเป็นใคร
ยังไม่รู้ค่ะแม่ เอองั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ทัด ตัวเองเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ตอนอยู่ที่บริษัทอ่ะอย่าให้ใครรู้ได้ไหมว่าเราคบกัน ผมว่ามันดูไม่ดีอ่ะ
เตยนี่ทำงานเก่งจริงๆเลยนะคะ
คุณทัศน์คะ พรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงวันเกิดฉันที่ JPC Restaurant คุณทัศน์สนใจมาร่วมงานไหมคะ นี่ใบสุดท้ายเนี่ยฉันฝากให้ยายหวานด้วยสิ
ได้สิ ร้านอาหาร JPC Restaurant เป็นร้านอาหารชั้นนำเลยนะ ขอบคุณนะเตยที่ทำให้พวกเราได้ไปอ่ะ
ไปครับผมว่างไปแน่นอน
ทัดพรุ่งเนี้ยเขาจะพาเธออะไปกินข้าวกับแม่เขา เราคงไปงานวันเกิดคุณเตยไม่ได้หรอกนะ
แต่นี่งานวันเกิดคุณเตยเลยนะ เราไปกินข้าวกับแม่คุณวันไหนก็ได้
ทัด เขารู้นะ ว่าเธอสนใจคุณเตยอะ
นี่นุ่น คุณเตยเขาเป็นเจ้านายผมผมจะสนใจเขามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกอย่างพี่ชายของเขาน่ะเป็นถึงคนสนิทของท่านประธานเลยนะ คุณจะให้ผมพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เพราะว่าความงี่เง่าของคุณน่ะเหรอ หัดคิดซะบ้างนะ
แต่ว่าหวานออกไปตั้งสองเดือนแล้วนะ
คุณเตยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบไปนะครับ
น่าสงสารคนบางคนแถวนี้เนาะที่เตยเขาไม่ได้ชวนไปงานวันเกิดอะ ชาตินี้คงไม่มีปัญญาได้ไปหรอก <laughs> ไปกันเถอะ
นี่ของที่คุณหนูสั่งครับ
ขอบใจนะ นายรีบกลับไปได้ละ เดี๋ยวมีคนมาเห็น
ครับ
จะให้การ์ดเชิญ หรือจะให้ทัดเลือกดีนะว่าจะไปร้านไหน นี่มันหมายความว่าอะไรอะทัด
ตอนนี้ผมกับนุ่นไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วครับ คุณสบายใจได้ครับเตย
ตอนไหนอะเขาไม่บอกตอนไหนว่าเขาจะเลิกอะ
เธอก็ต้องเข้าใจหน่อยนะนุ่นว่าเธอกับฉันเนี่ยมันคนละระดับกัน นี่ ลองคิดดูนะว่าทัดคบกับใครแล้วจะมีอนาคตที่ดีกว่า
ถึงเราจะเลิกกันไปแล้วนะ แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะนุ่น เอาเป็นว่า ฉันจะให้เธอไปงานวันเกิดเตยที่ร้าน JPC Restaurant ด้วยกันแล้วกัน เพราะว่าเธอเองเนี่ย คงไม่มีปัญญาเข้าร้านแบบนี้หรอกใช่ไหม
ได้ ฉันจะไป แต่คงไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดหรอกนะ
ไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ไปเป็นแม่บ้านเหรอจ๊ะ
ไปกันเถอะค่ะ ไร้สาระจริงๆ
หนูกลับมาแล้วค่ะ
เธอก็รู้ตัวใช่ไหม ว่าฉันอยู่กับเธอไปชีวิตก็คงไม่มีอะไรดี แต่ถ้าฉันอยู่กับเตย หน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมฉันก็จะดีขึ้นมา เพราะว่าเธอมันไร้ประโยชน์ไง จากนี้ไปเราอย่าติดต่อกันอีก
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ แค่เลิกกับผู้ชายห่วยแตกคนหนึ่ง
อุ๊ย ดูเหมือนว่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมางานนี้ด้วยสินะ สงสัยว่าอยากจะมาคืนดีกับทัศน์สินะ แต่เสียใจด้วยนะ ตอนเนี้ยทัศน์เป็นแฟนของฉัน
นี่ ฉันไม่ได้อยากจะสนใจเรื่องของพวกเธอสักเท่าไหร่หรอกนะ อยากจะทำอะไรก็ทำ เชิญไปมีความสุขกับงานวันเกิดของเธอเถอะไป
นี่เดี๋ยว นี่มันโซนคริสตัลบูมนี่ ฉันได้ยินมาว่าคนที่จะเข้าโซนนี้ได้เนี่ยมีเฉพาะคนรวย แล้วก็คนที่มีหน้ามีตาในสังคมเท่านั้น คนธรรมดาอย่างเธอเนี่ยเข้าไม่ได้หรอก
คนอย่างเธอเนี่ยนะจะเข้าโซนอะไรแบบนี้ได้ด้วย
เชิญด้านในด้วยครับ เอ่อ ขอดูบัตรเชิญด้วยครับ
บัตรเชิญอะไรอะคะ ฉันไม่มีหรอกค่ะ
ถ้าไม่มีบัตรเชิญเข้าไม่ได้นะครับ กรุณาหลบทางด้วยครับ
อะไรกันนะคะยายนั่นไม่เห็นจะมีบัตรเชิญเลยอะมันยังเข้าไปได้เลยนี่คะ
คุณคนนั้นไม่ได้มีบัตรเชิญหรอครับ
อ๋อ เย็นนั่นมันต้องมารับงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟแน่เลยอะฉันว่าต้องใช่แน่ๆมันก็เลยขึ้นไปโดยไม่ต้องมีบัตรเชิญไง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปงานวันเกิดฉันดีกว่า อย่าไปเสียเวลากับมันเลย
น่าเบื่อ เห็นจะสนุกเลย แอบกลับดีกว่า
อ้าวนุ่น ทำงานพาร์ทไทม์เสร็จแล้วเหรอ
ใครบอกเธอว่าฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่
นี่ ไม่ต้องปิดบังหรอกนะ ชุดเนี้ย เธอคงเช่ามาแพงมากสินะ นี่ใส่ระวังระวังหน่อยล่ะ เดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาจะปรับเอา
ใช่ ชุดเนี้ยแพงมาก แพงถึงขนาดที่ฉันมั่นใจได้เลยว่าเธอไม่มีปัญญาซื้อแน่นอน
ไหนๆนี่ก็วันเกิดฉันแล้วอ่ะ ดื่มฉลองให้ฉันสักแก้วสิ
ดื่มสินุ่น ยังไงเราก็ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันนี่ยังต้องเจอกันอีกนานเธอจะไม่อวยพรให้หัวหน้าหน่อยเหรอ
ก็ได้ ก็แค่ดื่มไวน์
อุ๊ย ขอโทษนะ ทีนี้ทำไงดีล่ะ คงต้องเอาเงินค่าพาร์ทไทม์เนี่ยไปจ่ายเป็นค่าชดเชยชุดแล้วใช่ปะอุ๊ย แต่จะพอไหมอะยืมเงินฉันก่อนได้นะ หรือว่าให้ฉันเนี่ยซื้อชุดใหม่ให้ไหมล่ะ
แกล้งกันด้วยวิธีเนี้ยมันเชยไปแล้วอย่ามีวิธีอื่นอีกไหม
ที่รักไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวผมซื้อเองถือซะว่าช่วยแฟนเก่า
ที่รักอย่าพูดอย่างนี้สิคะ เดี๋ยวนุ่นมันก็เสียใจไปหรอกค่ะ ที่เคยเป็นแค่แฟนเก่า
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเธอหรอก
เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือก็ปล่อยเขาเถอะครับ ว่าแต่พี่ชายคุณเมื่อไหร่จะมาล่ะนี่เราจะกลับกันแล้วนะ นั่นมันคุณบอสนี่ นักธุรกิจชื่อดังที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะ ทั้งหล่อทั้งเก่งเลยอะ นี่ใช่คนที่คุณบอกว่าเป็นญาติคุณหรือเปล่าเตย
ใช่สิคะ พอดีว่าเขางานยุ่งอะค่ะ ก็เลยไม่มีโอกาสแนะนำให้รู้จักสักที ไว้เดี๋ยวเขาว่างแล้วฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะ
ใช่
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
พี่บอส มานี่หน่อยสิคะ
นี่ ญาติตัวเองก็ไม่ใช่ไปเรียกเขามาแบบนี้ได้ยังไง ไม่มีมารยาท
นี่เรียกเขามาแล้วจะทำอะไรต่อ ขายขี้หน้าจริงๆเขาไม่มาหรอกนะ
พี่บอส ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยอะว่าหัวหน้าของฉันเนี่ยเป็นญาติกับพี่ ไม่สิ เป็นญาติกับเรา
ฮะ ญาติเหรอ
สวัสดีครับคุณบอส คุณคือพี่ชายของเตยใช่ไหมครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
อะไรของนาย ฉันมีน้องสาวคนเดียว ก็คือนุ่น
น้องสาว
นุ่น พี่ไปก่อนนะพอดีพี่มีธุระ
ค่ะ
นี่สรุปว่าเธอโกหกว่าเป็นน้องสาวคุณบอสเหรอเตย
อะไรกัน ฉันก็แค่บอกว่าฉันรู้จักคุณบอส แต่นายอ่ะคิดเอออไปเองว่าฉันเป็นน้องสาวคุณบอสอ่ะ
ขนาดนี้แล้วเธอยังแถได้อีกนะเนี่ยโอ๊ยฉันละนับถือเธอจริงๆ
นี่เธออยากเจอดีใช่ไหม
ทำไมล่ะก็ฉันพูดเรื่องจริงทั้งนั้นอะ
รอพี่ฉันมาก่อนเถอะนะ พี่ฉันน่ะเป็นถึงคนสนิทของท่านประธาน นี่อย่าคิดนะว่าเธอมีพี่รวยแล้วฉันจะกลัว
ได้จ้ะฉันจะรอดูนะ
พี่ท็อปช่วยหนูด้วยสิคะ คือว่า
คุณนุ่นสวัสดีครับ โซนที่ผมจัดไว้ให้เป็นยังไงบ้างครับพึงพอใจไหม
ก็ดูดีนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณเตยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ อยู่ๆเนี่ยเขาก็เอาไวน์เนี่ยมาราดสูทฉัน ดูสิคะเนี่ยเลอะไปหมดแล้ว
อะไรนะ เตย นี่เธอกล้าดียังไงเนี่ยไปทำกับคุณนุ่นเขาแบบเนี้ยฮะ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน นี่พี่เป็นพี่ฉันนะ พี่ต้องช่วยฉันสิ
หุบปากเลยนะ แกนี่หาแต่เรื่องมาให้ฉันตลอดเลย นี่คือคุณนุ่น ลูกสาวของคุณเจตนิพิษประธานบริษัทที่เป็นพันธมิตรกัน แล้วเธอมาทำแบบนี้กับลูกสาวเขาอะเธอคิดว่าเขาจะยอมร่วมลงทุนกับเราต่อไหมฮะ
อะไรนะ
ฉันอุตส่าห์ช่วยจัดงานวันเกิดให้เธอดูดีเนี่ยแต่เธอกลับมาทำแบบเนี้ย ฉันเลยผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลย
จะอะไรนักหนา ก็แค่ชุดสูทเปื้อนปะเดี๋ยวฉันซื้อให้ใหม่ก็ได้
นี่เธอจะซื้อมาคืนฉันเหรอ แต่สูทตัวเนี้ยฉันตัดมาตั้งหนึ่งแสนเลยนะ
หนึ่งแสน นี่เธอรอฉันเล่นปะเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็รีบขอโทษคุณนุ่นซะ เผื่อคุณนุ่นเขาจะให้อภัย
เธอก็ลองขอโทษฉันดูสิ เผื่อฉันจะใจอ่อนน่ะ
ไม่ ให้ตายยังไงฉันก็ไม่ขอโทษ
น้อยนี่เถอะ สวยแล้ว เห็นก่อนดีกว่าเรา
แม่ ทำไมแม่ถึงมาที่นี่ล่ะคะ
พอดีว่าแม่เพิ่งไปซื้อบริษัทที่หนูทำงานอยู่นะสิ พอเสร็จแล้วแม่ก็เลยแวะมาหาหนูสักหน่อย
หุยอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเรียกแม่ว่าท่านประธานบริษัทแล้วสิคะ
ไม่ได้หรอกลูก เพราะว่าแม่น่ะ ซื้อบริษัทนั้นให้ลูกต่างหากล่ะ
อะไรนะ
งั้นหนูขอใช้อำนาจในการเป็นประธานบริษัทเลยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
นุ่น ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะ เรากลับมาคบกันได้ไหม จริงๆแล้วฉันไม่ได้ชอบอะไรเตยเลยนะ ฉันแค่หลงผิดนิดหน่อยน่ะ เรากลับมาคบกันนะ
นี่นายพูดบ้าอะไรเนี่ย คิดจะเอาตัวรอดคนเดียวหรือไง
นี่นุ่น แนะนำฉันให้แม่เธอรู้จักด้วยสิ คุณแม่สวัสดีครับ
หน้าด้านไม่เลิกเลยเนาะ ฉันไม่เคยคิด แล้วก็ไม่มีวันจะกลับไปคบกับคนอย่างนายหรอกนะ โอ๊ย นี่อยากรู้ไหมว่าฉันจะทำอะไรเป็นอย่างแรกหลังจากที่ขึ้นเป็นประธานบริษัทอะ
ทำอะไรเหรอ
ก็ไล่พวกแกสองคนออกไง
ไล่ออก นุ่น เธอจะไล่ฉันออกไม่ได้นะ นึกถึงเวลาดีๆที่เราอยู่ด้วยกันสิ เธอจะทำแบบนี้กับฉันจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันจะทำ มีปัญหาอะไร ฉันอะไม่อยากให้พวกแกเนี่ยมาเป็นพนักงานบริษัทของฉัน พอดูแล้วเนี่ยวันๆก็คงจะเอาแต่คุยโม้โอ้อวด ประจบประแจงคนอื่นเขาไปทั่ว อยู่ไปก็เปลืองเงินเดือนบริษัทฉันเปล่าๆอ่ะนี่ทานอะไรในงานเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบกลับไปเก็บข้าวของออกจากบริษัทฉันด้วยนะจ๊ะ แม่คะ เรากลับกันเถอะค่ะ
จ้ะลูก